เอ้ย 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 กูมันจะได้กินไหมเนี่ยฮะ เอ้ย ต้องดึงหน่อย ต้องดึง เอ้ย นี่ต้องเจอนี่ เออ แม่งเอ้ย เจ็บ ว่าเขาคิดว่าสนุกกันอยู่แล้ว เฮ้ย ไม่เห็นเก่งเลยเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวดูดิ ดู ดู ปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้ เออ โอ้ย เจ็บ เออ มึงบ่เห็นเก่ง อย่างนี้นะ ต้องทำอย่างนี้ นี่ ใช้ได้แน่นอน เฮ้ย มึงมันใช้ได้จริงเหรอ นี่นะ ชึบ เอ้า เชี่ยแม่งเอ้ย มะพร้าวหล่น มะพร้าวหล่น อุ้ย นี่กูของกินนะ นี่ก็เป็นของกู ปอก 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 เฮ้ย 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 เรือ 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 เออ อยู่ไส บ่เห็นมีหยังเลย เออ มึงเอามานี่เลย บักน้อยๆ เฮ้ย กูขอกินแหน่ กูบ่ให้กิน กูบ่ให้กิน เออ เออ แม่งเหนื่อย เออ มึงเหนื่อยนะนี่ มึงเอาบ่นี่ มึงบอกกูขอแหน่ เอ้ย บ่ให้หรอก กูก็กินแล้วนะ เออ หมดแล้ว เออ อย่าตกหัวใส่กู มะพร้าว เฮ้ย กูขอมะพร้าวก่อน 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 เฮ้ย มันลงได้แล้ว เย้ ฉลาม เออ กูเกิดฉลามไปกินแล้ว กูเกิดฉลามกินแล้ว เออ เกิดฉลามกินแล้ว เออ แล้วเสียงอิหยัง เออ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เออ ขึ้นไปเลย นี่ นี่ เออ นี่ลูกนี่จะใหญ่นะ เอาไปอีก ปอก ปอก ทุบ เฮ้ย มีน้ำแน่เลยแม่ง เฮ้ย มันนี่แซ่บอีหลี มันนี่ต้องใช้อย่างนี้สิ โอ้โห เชี่ยแม่งมันเก่งจังวะ มึงลูบมือกันเหรอ เออ เออ กูลูบมือก็ได้ เออ เอามา มึงพร้อมไหมนะ เออ โอ้ เอามาหน่อยแต่ว่า เอาไปอีก เอาไปอีก เอาอีก เออ เยี่ยมมากมึง มาแล้ว มาลงมา แซ่บอีหลีเนี่ย ยกซอย